สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊กกี้มิซูนะคะ ที่ปรึกษาการขายของสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้ปิ๊กได้อยู่โชว์รูมที่สุธรมอเตอร์นะคะ วันนี้ปิ๊กจะรีวิว X-pander ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันด้านหลังอันนี้ของปิ๊กนะคะ ก็คือจะเป็นคันสีบรอนซ์นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ ที่แถมให้กับลูกค้านะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ฝากกันช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของปิ๊กกี้มิซูกันด้วยนะคะ ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ Xpander นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีที่ปิ๊กจะนำมารีวิววันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ ด้านหน้าได้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะได้มีการตกแต่งตัวหนังสือโลโก้ Xpander นะคะ เป็นสีโครเมียม ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะคะ จะมีสีดำหรือว่าจะมีข้างหน้าเป็น X แดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย แล้วส่วนถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่นิยมและยอดฮิตที่สุดณตอนนี้เลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้า X ผ่านนะคะ ทรงของกระจังหน้า X ผ่านนะคะ เขาจะทรงออกจะใหญ่จะมีมิติของตัวรถเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นตรงเป็นสีโครเมียมแบบนี้ตัดลงมานะคะ จะทำให้กระจังหน้าดูใหญ่มากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะดูทำให้ดูรถดูดุดูเท่ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็คือจะมีโลโก้ของมิตซูนะคะ สีแดงติดให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ส่วนตัวไฟนะคะปิ๊กได้เปลี่ยนหลอดไฟให้เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลอดเดิมนะคะ จะเป็นหลอดของไฮโดรเจนสีส้มนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ก็คือเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถมากเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วนถัดลงมานะคะของนี้ชุดแต่งนะคะจะเป็นของชุดแต่งรุ่น วี สาม นะคะ จะเป็นแบรนด์ของ Sport Rider M นะคะ Sport Rider M นะคะก็คือจะมีไฟ Daylight นะคะขีดตรงตรงนี้มาให้แล้วนะคะ บางรุ่นนะคะจะมีไฟ Daylight อยู่ตรงแนวนอนนะคะ อันนี้ของรุ่นนี้จะเป็นแบบตรงนะคะ ก็คือทำให้รถดูมิติมากเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ข้างของตัวรถนะคะ ปิ๊กได้ติดตั้งเป็นฟิล์มนะคะ ปิ๊กได้ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะของไฮคูนะคะ รับประกันคุณภาพยาวนานให้ถึง เจ็ด ปีกันไปเลยค่ะสำหรับฟิล์มนะคะ แล้วก็ได้แถมเป็นกันสาดนะคะ ทั้งหมด สี่จุดสี่ มุมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดลงมานะคะก็คือตรงที่จับประตูนะคะ อันนี้ปิ๊กได้เปลี่ยนเป็นเบ้ารองมือนะคะ เป็นเบ้าลายปีกนกนะคะ สีเคปรานะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ หรือว่าจะเอาเป็นแบบไหนเป็นแบบเบ้ากลมก็ได้นะคะ อันนี้ปิ๊กได้ติดเป็นเบ้าแบบปีกนกให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นชายกันชนตัวสเกิร์ตนะคะ จะเป็นของ Sport Rider M นะคะ จะทำให้ดูรถมีความสวยมีความมิติ แล้วก็มีความกลมกลืนกับรถมากเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในด้านท้ายก็ดีกว่าค่ะ ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ก็คือว่าตัวนี้สปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม มาจากโรงงานแล้วนะคะ ถัดลงมาจากด้านล่างอีกนะคะ ก็คือจะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นะคะ ชุดแต่งสปอร์ตของ Rider M รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นปลายท่อเหลี่ยมแบบคู่นะคะอ่าอันนี้แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็คือจะเป็นไฟทับทิมนะคะ ติดอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ปิกได้แถมการติดตั้งก็คือเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดเลยนะคะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างนี้นะคะ ก็คือจะมีเส้นกะระยะนะคะ เวลาลูกค้าถอยรถนะคะ ถอยเข้าซองหรือว่าถอยตามห้างนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ช่วยจับสัญญาณการเตือนการแจ้งชนให้นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ ก็คือเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ไฮไลท์ของรุ่นนี้นะคะ เราได้ติดตั้งเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนภายในของห้องผู้โดยสารนะคะ ปิกได้แถมพรมนะคะพรม ห้า ดี นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาพรมได้สีแบบไหนนะคะ มีให้เลือกนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ อ่าภายในนะคะก็คือว่าภายในนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นระบบ Air Max Cool นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ร้อนๆเดินขึ้นรถมา แล้วก็เปิดระบบ Max Cool ได้เลยนะคะ มันจะทำงานให้ภายใน หนึ่ง นาทีนะคะ มันจะทำให้แอร์กระจายความเย็นไปทั่วรถเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอนี้นะคะ เราได้เปลี่ยนนะคะปิ๊กได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ สามร้อยหกสิบ องศาให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นกล้องมองรอบคันนะคะ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดมองกระจกซ้ายและขวานะคะ แล้วก็ปิ๊กได้ติดตั้งก็คือว่าเป็นกล้องนะคะ บันทึกหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในตัวเนี้ยก็เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะได้ติดตั้ง ยู เอส บี fast charge มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ แถวที่สองนะคะ ตรงกลางของเบาะนะคะ สามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ ก็คือเอาไว้วางแก้วน้ำได้นะคะ วางไว้ทั้งสองแก้วเลย แล้วก็สำหรับตรงกลางปิ๊กได้ติดตั้งจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีเด็กๆ หรือว่าน้องๆนะคะ ก็สามารถดูการ์ตงการ์ตูนได้ผ่านที่จอกลางได้เลยค่ะ แล้วก็ปิ๊กได้ติดตั้ง scuff plate นะคะ แบบ สอง ชั้นมาให้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะที่อยากจะออกรถ Xpander นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube หรือ ไลน์ แอดของปิ๊กนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิว Xpander นะคะ สีบรอนซ์รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า X ผ่านนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะคะ หรือว่าเป็นส่วนลดนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยนะคะ ได้ที่ ไลน์ แอดของปิ๊กนะคะ หรือว่าลูกค้าโทรมาก็ได้นะคะ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ใบเสนอราคานะคะ ก็ทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงปิ๊กก็ขอฝาก ไลน์ แอดกับเบอร์นะคะ ไลน์ แอดของปิ๊กนะคะเป็น แอท เอ็ม ไอ ที เอส ยู ยี่สิบสี่ เอส อาร์ นะคะ ด้านหน้ามีแอดด้วยนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห หกสี่หนึ่งแปดสองสี่ นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ฝากกันช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sale Pick กี้มิตซูด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.